ต่อกันที่รายงานพิเศษนะคะ จะพาไปดูสีสันของการแข่งขันคนเหล็กนะคะ เป็นคนเหล็กประเภทหญิง เขาแข่งขันกันที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ มีการแข่งขันหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ การวิ่ง การปั่นจักรยาน รวมระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยกว่า 200 กิโลเมตร จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การแข่งขันคนเหล็กไอรอนแมนชิงแชมป์โลก World Championship 2024 ที่เมืองนีสประเทศฝรั่งเศส ชิงชัยในประเภทหญิง ทดสอบความทรหดอดทนจำนวน 3 ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วยว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน และการวิ่ง ได้รับความสนใจจากบรรดาหญิงเหล็กเข้าร่วมประชันความแข็งแกร่งประมาณ 1,300 คน ซึ่งรายการนี้จัดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 1979 เริ่มจากว่ายน้ำระยะทาง 3.8 กิโลเมตร ปล่อยตัวจากชายหาดพาสเดสพอนเชสเทสและว่ายน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เฟเนล่า แลนกิส จากสหราชอาณาจักรทำเวลาดีที่สุดในการว่ายน้ำ 49 นาที 13 วินาที จากนั้นเป็นการปั่นจักรยานระยะทาง 180 กิโลเมตร ซึ่งจะผ่านเส้นทางที่มีบรรยากาศสวยงามสองข้างทาง และมีความท้าทายผ่านหมู่บ้านที่อยู่บนเนินเขา ซึ่งแคทแมทธิวเสื้อสีแดงจากสหราชอาณาจักรเป็นผู้นำ และตามมาด้วยลอร่าฟิลิป เสื้อสีขาวเขียวจากเยอรมนี ปิดท้ายด้วยการวิ่งระยะ 42.2 กิโลเมตร เส้นทางตามชายหาด ผ่านโรงแรมเนเกสโก และสนามบินนานาชาติในเมืองนีส ลอร่าฟิลิปจากเยอรมนี เร่งความเร็วขึ้นมาเป็นผู้นำทำเวลาดีที่สุดในการวิ่ง ถือเป็นสถิติโลกใหม่ใน Ironman World Championship 2 ชั่วโมง 44 นาที 59 วินาที เข้าเส้นชัยคนแรกทำเวลารวมทั้งหมด 8 ชั่วโมง 45 นาที 15 วินาที คว้าแชมป์ไปครองเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ รับเงินรางวัลประมาณ 4,200,000 บาท พร้อมกับคะแนนสะสม 6,000 แต้ม หลังจากลอร่าฟิลิปได้อันดับ 3 เมื่อปีที่แล้ว และเป็นหญิงเหล็กชาวเยอรมนีคนที่ 2 ที่ได้แชมป์ไอรอนแมนต่อจากแอนนี่ฮักในปี 2019 รองแชมป์ในปีนี้ได้แก่แคทแมทธิวทำเวลา 8 ชั่วโมง 53 นาที 20 วินาที ได้คะแนน 5,515 แต้ม นับเป็นการได้รองแชมป์โลกครั้งที่ 2 ต่อจากปี 2021 อันดับ 3 เชลซี โซดาโร อดีตแชมป์ปี 2022 จากสหรัฐอเมริกา ทำเวลา 9 ชั่วโมง 4 นาที 38 วินาที ตามมาด้วย มาโจไลเน่ ปีแอร์จากฝรั่งเศส ทำเวลา 9 ชั่วโมง 9 นาที 34 วินาที คะแนนสะสมในปีนี้จ่าฝูง แจ็คกี้เฮลิงจากสหรัฐอเมริกา รวมมี 18,093 คะแนน หลังจากได้อันดับที่ 9 ในไอรอนแมนที่เมืองนีส ตามมาด้วยแคทแมทธิวมี 17,836 คะแนน ส่วนลอร่าฟิลิปอยู่ที่ 21 มี 8,485 คะแนน มากันที่การแข่งขันกีฬาตีกอล์ฟเร็ว รายการ British Speed Golf Championship 2024 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 ที่ Sunningdale Heath Golf Club ประเทศอังกฤษ มีผู้เข้าร่วมชิงชัย 56 คนจากทั่วโลก โดยแต่ละคนจะถือไม้กอล์ฟด้วยตนเอง อาศัยความแม่นยำในการตี และความรวดเร็วในการวิ่ง ซึ่งแต่ละหลุมจะตีแต่ละช็อตโดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด เมื่อลงหลุมแล้วก็วิ่งพร้อมกับถือไม้กอล์ฟลงเล่นในหลุมถัดไป จนกระทั่งครบ 18 หลุม ผู้ที่ทำเวลาน้อยที่สุดได้รับชัยชนะ ปรากฏว่าแชมป์เป็นของวิลเมเจอร์วัย 33 ปีนักกอล์ฟสมัครเล่น หลังเล่นครบ 36 หลุม รอบแรกทำได้ 69 ในเวลา 26 นาที 54 วินาที และรอบ 2 ทำได้ 65 ในเวลา 27 นาที 3 วินาที รวมทำได้ 187.57 คะแนน ถือเป็นความสำเร็จของเมเจอร์หลังจากปีที่แล้วได้อันดับที่ 5 วิลเมเจอร์นักกีฬาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ บอกว่าก่อนแข่งขันตนพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ได้วางแผนในการวิ่งให้เร็ว และตีลงหลุมให้ได้น้อยครั้ง จึงไม่คาดคิดว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้ทำให้รู้สึกแปลกใจมาก นอกจากนี้ผลการแข่งขันในประเภทอื่นๆ ผู้หญิงแชมป์เป็นของเบฟเฟนดิแมน รุ่นเยาวชนแฮร์รี่แมคคาที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศ ประเภทคนพิการแมทธิวแกมเบิลคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ประเภทสมัครเล่นชายแมตต์แมคคิรีได้อันดับที่ 1 และรุ่นทั่วไปอดัมวิลเลียมคว้าตำแหน่งชนะเลิศ ทีมข่าวกีฬา NBT รายงานครับ
ขอบคุณทีมข่าวกีฬา NBT นะคะ เห็นแล้วอยากแข่งบ้างไหมคะ 200 กว่ากิโลเอง
เชียร์ดีกว่าครับนะฮะถ้าแข่งก็เดี๋ยวให้พี่เชอรี่กับพี่ป๋องแข่งเอานะฮะ
ปฏิเสธทันทีเลยนะ
เราเชียร์ดีกว่า
ค่ะ